อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ นิ้งฐานิดา
ตั้มพลอยขวัญเช่นเดิมครับผมวันนี้
ค่ะ
ตั้มพาเจ้าตัวแสบมาให้ดูนะครับ
ตัวแสบเลยนะคะ
ครับผม
เป็น Isuzu นะคะ D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Highlander นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวยกสูงแล้วก็เป็นเครื่องยนต์
ครับ
Blue Power ด้วยนะ จะขอไล่เรียงสักนิดนึงแล้วกันก่อนจะเข้าสู่เรื่องนะ Isuzu D-Max รู้ไหมว่ามันมีทั้งหมด สาม Generation เผื่อใครยังไม่รู้พี่ตั้ม
ครับผม
เจนแรกเนี่ยนะคะ มันก็เป็นปี สองพันสอง ขึ้นมาส่วนคันนี้เป็นเจนสองแล้วค่ะ
ครับ
ปี สองพันสิบเอ็ด ขึ้นมา
ครับ
คันนี้ของเราเป็นปีสองพันสิบหก
สองพันสิบหก
ค่ะ ราคาป้ายแดงตอนนั้นคือ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน
แสนห้าหมื่นสามพันบาท
บาทวันนี้รถบ้านพลอยขวัญนะคะ เอาตัว หนึ่งจุดเก้า Z มาให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของได้ที่ราคา
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ตั้มมีโปรโมชั่นตอนท้ายด้วยนะ ดูให้จบคลิปนี้นะคะ
อืม
แล้วคุณจะไม่พลาดนะกับโปรโมชั่นดีๆ ใครอยากเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max บ้างมาดูนะโฉมหน้าเขานี่เจนสองเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยพี่ตั้มนะหน้ามันสวยขึ้นล้ำขึ้น
ครับผม
พี่ตั้มรู้จักเจนแรกๆไหมที่มันเป็นพวกหน้าอะไรนะไฟข้าวหลามตัด
ครับผม
อ่าหน้าย้อยนี่คือพี่ตั้มเขาเกิดทันนะคะต้องขอต้องขอไล่เรียงนิดนึงคือนิ้งเกิดไม่ทันแต่ว่านิ้งก็ไปอ่านมาเนาะแล้วตัวนี้สวยไงพี่ตั้ม
ได้เลยครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดู
ปีสิบหกนะ
โครงสร้างกันนะครับตัวนี้เป็นสีบอลเงินนะครับผมหรือเราเรียกกันจริงๆในสำเนาก็จะลงไว้ว่า
ค่ะ สีเทา
สีเทามา
อ๋อเทา metallic ด้วยหรือเปล่าพี่ตั้ม metallic เนี่ยจะต้องเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทเลยนะ บอกเลยนะเทา metallic นี่นะมันเป็นราคาแปลกมากเป็นราคาแพงสำหรับรถยนต์กระบะที่ใครๆก็ชอบกันนะ
จริงเหรอ อย่าง อย่างโครงสร้างนะครับอ่ะเรามาดูก่อนนะครับว่าฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์นะ
ค่ะสวย
นี่ใสๆเลยนะฮะแผ่นแผ่นกันความร้อนยังแบบไม่มีสะดุ้งนะครับผมนะน็อตนะฮะเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะตามมาติดนะครับแก้มขวานะครับมาใสๆเลยนะครับนะฮะมาใสๆมาถึงคานนะครับผมมามาถึงแก้มมาด้านมาถึงคานไล่มา
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญทุกๆทุกๆครั้งที่ตั้มให้ดูก็คือต้องอย่าลืมดูเพจนะฮะแผ่นเพจไม่มีชำรุดนะครับจะ
โอ้โหใสๆ ค่ะ เดี๋ยวขอมายืนฝั่งนี้แป๊บนึง
บ่งบอกถึงปีรถนะฮะเลขเครื่องของรถอ่า
ค่ะตามพี่ตั้มไปดูนะคะทั้งโครงสร้างของเรา
นะ อ่าเนี่ยเสียงใสมากนะครับนะ
สวยๆค่ะ
เสียงใสมาก
สติ๊กเกอร์ยังอยู่ใช่ไหมพี่ตั้มแผ่นเพจยังใส
ครับผม ครับเนี่ยฮะเม็ดอาร์ตยังอยู่ติดกับแผ่นแผ่นเพจเลยใช่ไหมเดิมๆอย่างนี้นะครับผมมีเก็บสีบ้างนะครับผมนะเพราะพวกนี้เวลาเราตามรถใหญ่ๆพวกกระบะเนี่ยชอบเป็นนะที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับแม็กยี่สิบ
อ่า ค่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไปถึงแม็กใช่ไหมซึ่งลูกค้าเขาเปลี่ยนแม็กมาให้ใช่ไหมคะแต่วันนี้ขอคุยต่ออีกนิดนึงกับเรื่องเครื่องยนต์มาดูเครื่องยนต์ไหมเครื่องยนต์พิเศษตรงไหนพี่ตั้ม
นะ อ่ะได้เลย มา อ่ะครับผม
ตอนนั้นนะคะปี สองพันสิบหก ที่เขาเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอพี่ตั้มตั้งใจฟังขนาดนั้นเลยเหรอคะอ่ะ
ได้ครับผม ครับผม
หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่พละกำลังนะคะมันสูงขึ้นอ่ะขนาดเครื่องมันเล็กลงนะแต่กำลังสูงขึ้นสองคือประหยัดมากขึ้นนะคะและสามก็คือ
ครับ
มันได้ความลดมลพิษด้วย โอ้โห
คือนี้ก็จะบอกว่าคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แต่แรงมาก
ใช่ค่ะ แรงกว่าค่ะ เพราะแรงม้าอยู่ที่
หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่สามพันหกร้อย
โอ้โหสุดยอด
รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
ไม่เบาเนี่ยคันนี้
นิวตันเมตรไม่ไม่เบาอยู่แล้ว
ไม่เบาไม่เบา
เพราะมีแต่คนชอบ D-Max นะจ๊ะ
โอเค
นะ แล้วก็เครื่องยนต์ผ่านไป แล้วก็เขาเขาทดสอบด้วยนะ ตอนออกมาใหม่คนกังวลเรื่องเครื่องยนต์พี่ตั้ม
ครับ
ว่า หนึ่งจุดเก้า มันจะขับดีไหมมันจะทนไหม
ครับ
เขาก็เลยมีกองคาราวานออกไปพิสูจน์เลยค่ะ เขาขับไปเลยนะหนึ่งวันหนึ่งคืน ไม่มีพักไม่มีดับเครื่อง
เป็นไงบ้าง
ห้าพัน กว่ากิโลไม่พังค่ะ ยังดีอยู่ไม่ได้ไปค่ะ
ไปกับเขาด้วยปะเนี่ย ไม่ได้ไปนะแต่พูดเหมือนไปกับเขาด้วยเลย
<laughs> โอเค แหม เราก็ต้องอินไปด้วยสิคะนะคะ
อ๋อโอเค
แล้วก็เรื่องน้ำมันนะประหยัดนะหนึ่งถังพันกว่ากิโลเขาวิ่งมาแล้วนะ ไทย
โอ้ยก็เยอะอยู่นะ
ไปถึงจีนนะข้ามไปจีนพันกว่ากิโลก็มาถึงได้ถึงยี่สิบสี่
เยอะอยู่
กิโลเมตรลิตรอะค่ะไปต่อเลยค่ะที่ล้อนะที่
โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
body ต่อได้เลย
มา มาครับแม็กแม็กหล่อๆกับแม็กยี่สิบที่ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ต้องไปเสริมแม็กเลยครับ คันนี้มาพร้อมแม็กให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ สวยสวย
อ่า และที่สำคัญคือผมบอกให้ผ่อนแบบ
ว้าวเลยอะ
นิดเดียวเองอะนะผ่อนนิดเดียว่เดี๋ยวเราไปเดี๋ยว
ใช
ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า
อะ
ผ่อนเท่าไหร่นะแคมเปญผมให้อะไรไปบ้าง
แต่ถ้าใครสนใจนะคะ รีบโทรมาตอนนี้นะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 ที่รถบ้านพลอยขวัญนะ
อ่า
รีบจองก่อนเลยนะ เพราะว่าน่าจะไปไวแน่ๆนะคะ กับปี สิบหก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้าแซด
ครับผม อ่ะ
ค่ะ
เราก็มาดูก่อนนะด้านในเห็นไหมซับในมาเดิมๆเห็นไหม มาเดิมๆนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดึงกันหน่อย ปกติเราไม่ค่อยดึงท้ายวันนี้เราดึงท้ายบ้างเห็นไหม ความไฉไลของเขาเป็นไง เนี่ย สวยๆเลยนะฮะ มามาสวยๆเลย มาเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้มั่ง ด้านนี้ก็สวยๆเหมือนกันเห็นไหมวิ่งมาสวยๆอ่า ลายสวยมากแล้วปกติพวกกระบะส่วนใหญ่คนที่ซื้อนะเขาจะไม่ค่อยดูกันตรงนี้นะเวลาเราดูดูด้วยครับ ช่วงนี้สำคัญมากในการดูรถกระบะนะครับอ่า เพราะเวลาโดนเนี่ยบางทีเขาจะโดนท้ายมั่งโดนตรงนี้บ้างเนี่ยสังเกตได้ไม่ยากครับถ้าเม็ดไอซ์เม็ดไอซ์ยังอยู่แสดงว่ารถยังอยู่ปกตินะครับผม
อ้าวค่ะ
มา
ค่ะคันนี้สภาพสมบูรณ์นะคะเนี่ยที่เขาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาให้ยางใหญ่เนาะกำลังนั่งมองอยู่เนี่ยตากล้องเข้ามาด้านใต้ไหมอย่างนี้นะยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะ
ครับผม
นะครบเลยด้านหลัง
อันนี้ต้องบอกก่อนคือเรามาถึงเราล้างอย่างเดียวยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
กล้องมองหลังนะคะพี่ตั้มให้กล้องเข้ามานิดนึงอ่ะ
มา อ่ามา เห็นไหมมีกล้องมองหลัง
นะไหนๆก็เป็นตัว Z แล้วนะคะตัวนี้ยังไม่ใช่ Z Prestige ที่เป็นตัวท็อปแต่ก็เป็นตัวกลางถือว่าท็อปแล้วล่ะนะนอกจากไซส์ตัว
ครับผม
L แล้วมาตัว Z ตัวเนี้ย
เดี๋ยวขอแอบดูข้างล่างหน่อย
สวยเลยแหละสวยตัวนี้มี ดี วี ดี ด้วยนะเป็นหน้าจอแล้วนะอ่ามันจะมีตัว Z ธรรมดากับ Z ดี วี ดี เนาะ
แม่ข้างล่างก็สวยนะ
อะไรพี่ตั้มก้มคนเดียวไม่ให้กล้องก้มด้วยนะแล้วผู้ชมจะเห็นไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าพี่ตั้ม confirm ว่างั้น
มา
มาดูร่องน้ำดูสภาพกันอีกนิดนึงนะคะคันนี้สวยทั้งคัน
อ่าอันนี้เดิมแน่นอนนะฮะ อันนี้มีเก็บฝากระโปรงท้ายแน่นอนนะครับผมก็เป็นรอยเห็นใช่ไหม
ค่ะเราก็แจ้งตามตรงเนาะ
จะมีเก็บสีมีอะไรเนี้ยคือเก็บสีอะบางทีเราต้องเข้าใจก่อนอาจจะไม่ได้ชนนะครับ
ค่ะ
คือพวกนี้เวลาเราขนของหรืออะไรขึ้นเนี่ยก็จะเป็นรอยเวลาเขาทำเขาก็จะทำทั้งชิ้นเลย เก็บฝาท้ายเขาเรียกเก็บงานฝาท้าย
ค่ะ
นะแต่เนี่ยดูจากตรงนี้แล้วไม่มีชนครับผม
ใช่ค่ะรถยนต์สวยแน่นอนเก็บสีเป็นเรื่องเล็กสำหรับการขับรถค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติเลยเนาะนิดๆหน่อยๆมาดูรอบๆคันแล้วมาดูด้านหน้ากับภายในกันค่ะ
แต่คันนี้ไม่มีบันไดนะจะขึ้นลำบากหน่อย
ใช่ค่ะ
ปกติขึ้นรถกระบะนี่คือจะมีบันได
<laughs> โอเคแต่มันก็ไม่สูงมากแต่จริงๆควรไปใส่บันไดเนาะ
อ่ะลองดูซินิ้งลองขึ้นซิ
อ่ะโหต้องก็ต้องปีนนี่เราต้องมีที่จับไว้เพื่ออย่างนี้นี่เองนะคะเอาไว้โหนภายในเป็นเบาะผ้านะคะสำหรับตัว Z แต่ว่าตรงนี้ยังไม่มี multifunction เนาะสังเกตง่ายๆนะคะตัว Z จะมีขอบเป็นสีโครเมียมเนี่ยสีอลูมิเนียมแบบนี้อลูมิเนียมด้านแบบนี้ให้ถ้าเป็นตัว L พวงมาลัยจะไม่มีสีนี้นะคะโอเคเนาะเราสังเกตง่ายบางทีตัว L มันจะไม่ได้บอกด้านหลังอยู่แล้วนะคะขออภัยด้วยอ่ะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ได้จอนะพี่ตั้มสตาร์ทไหมคะ
ได้สิป่ะ
เราจะสตาร์ทไหมเอ่ยพี่ตั้มต้องขึ้นมานะคะสำหรับคันนี้นะคะปีเอ่อ gen นี้นะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเราได้เกียร์เป็นหก speed แล้วนะพี่ตั้มก่อนหน้านี้มันจะเป็นเครื่อง
ครับผม
สองจุดห้า เกียร์ห้า speed เท่านั้นแล้วก็นอกจาก หนึ่งจุดเก้า แล้วยังมีเครื่อง สามจุดศูนย์ ด้วยแรงม้ามันเพิ่มกว่านิดนึงขึ้นนั่งสักนิดนึงมาพี่มาเพราะเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะขายแล้วนะแล้วอย่าลืมนะใครสนใจพี่ตั้มโทรมาเบอร์ ศูนย์เก้าเก้าสี่ศูนย์แปด
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สอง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  หรือโทรหาพี่ตั้มที่
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองสามแปดสี่ครับผม
แหมกระซิบเบาเหลือเกินนะคะนี่หน้าจอสวยไหมคะก็จะเป็นแบบเหมือนมี
ครับผม อ่า ก็จะเป็นสไตล์อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่
มีลวดลายแล้วนะมีหน้าจอตรงจอกลางด้วย
อ่าเห็นไหม อ่ามันจะเป็นโลโก้ของเขาเลย
ก็ นิ้งจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่า D-Max อ่ะเขาจะเป็นรถยนต์แบรนด์ที่เขาชอบใส่พวกเครื่องเสียงใส่พวกเครื่องเล่นมาให้นำหน้าของแบรนด์กระบะยี่ห้ออื่นจริงๆเพราะว่าอย่างเครื่องยนต์ที่เป็น
ครับผม
ดี วี ดี เอ่อพวกตัว ดี วี ดี เนี่ย D-Max ใส่มาก่อนนะเป็นกระบะแบรนด์แรกที่ใส่พวกนี้ จะบอกเลยเขาพยายามพัฒนามา
อ๋อครับผม เป็นรุ่นแรกที่ ก่อกำเนิด
ใช่ ใช่ค่ะพวก ซี ดี เอ็ม พี สาม ก็เหมือนกันเขาจะใส่มาก่อนใน
ครับผม
gen แรกแล้วพอมาเป็น gen นี้ก็จะเป็นพวกเครื่อง ดี วี ดี กับกระบะรุ่นแรกๆเลยบอกให้นี่อ่านมาแล้วค่ะ
อื ม โอเค
<laughs> เพราะว่าเกิดไม่ทันนะคะทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะอ่าแอร์แล้วก็หน้าจอ touch screen นะคะพี่ตั้ม
ครับ
ไปค่ะเรามีอะไรจะแนะนำลูกค้าไหม
เดี๋ยวให้ให้ให้
ยิงว่าให้โปรโมชั่นดีกว่า
เดี๋ยวให้โปรโมชั่นเขาไปหน่อยดีกว่า
ใครเป็นเจ้าของคันนี้โชคดีมากนะ
อ่ามา
อ่ารถสวยสภาพดี
มาเดี๋ยวเราไปไปให้แคมเปญ
แรงและประหยัดนะคะ แล้วเราก็ได้ชมกันไปแล้วนะคะรอบคันเนาะทั้งสเปคนะคะทั้งสภาพรถหกปีคันนี้เลขไมล์เพียง
ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่น
หนึ่งแสนสามหมื่น
นิดๆนะคะตกแล้วปีนึงประมาณกี่หมื่น
ครับผม สองหมื่น
รถหกปีวิ่งประมาณ สองหมื่นโลเป็นเรื่องปกติ
สองหมื่นหน่อยๆถือว่าปกติปกติ
โอเครถคันนี้สวยจริงๆนะคะ
นะ สภาพโดยรวมนะครับผมบอกว่าผ่านนะครับผมคือซื้อได้นะแล้วก็เรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะคุณนิ้งของต่อครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคันนี้นะคะเอ่อพี่ตั้มคิดว่าถ้าเกิดคนที่จะซื้อรถคันนี้ด้วยราคาเท่าไหร่นะพี่ตั้มห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเนี่ยควรจะมีเงินเดือนขั้นต่ำของตัวเองประมาณเท่าไหร่พี่
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท คือจริงๆหมื่นแปดก็ซื้อได้แล้ว
อ่ะคนมีเงินเดือนสักหมื่นกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วนะคะถ้าอยากผ่อนคันนี้นะคะหรือถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าล่ะคะพี่ตั้มเขาจะต้อง
ครับผม ก็ซื้อได้หมดครับผม
อ๋อ ได้ทุกอาชีพว่าอย่างนั้นพี่ตั้มจัดมาแล้ว
ครับจริงๆพ่อค้าแม่ค้าคือคือมีหน้าร้านนะครับหรือว่าไม่มีก็ได้ขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ได้นะ
ค่ะ อ๋อออนไลน์ก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องมี
นะครับ เพราะจริงๆก็ใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็สมุดบัญชี
หลักฐาน ใช่ค่ะ
บิลซื้อบิลขายก็ว่ากันไป
อ่า
นะแต่มาเดี๋ยวมาผมให้แคมเปญนี้ไว้ดีกว่าครับ
แล้วโปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ที่พี่ตั้มจะให้
ราคาเนี่ยห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทปกติแล้วผ่อนอยู่หนึ่งหมื่นกับหนึ่งพันบาท
ค่ะ อ่ะประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
นะ
นะคะ ห้าแสนห้า
วันนี้นะผมให้นะครับสิบสองงวดแรกนะครับผมผ่อนเพียง แปดพัน บาท
ฮะ เสียก่อนหนึ่งปีแรกเนี่ยให้ผ่อนไปเลยจาก หนึ่งหมื่น กว่าบาท
ใช่
เหลือ แปดพันบาทค่ะพี่ตั้มจะให้คันนี้นะไปผ่อนเลยถือว่าช่วยกันไปเลยนะปีแรก
แปดพันบาท มีอีกนะผมให้อีกนะเดี๋ยวหาว่าพลอยขวัญไม่ให้นะหลายหลายคนบางทีแบบเอ้ยผมแบบอยากให้ผ่อนน้อยกว่านี้ได้ไหมอ่ะผมว่าผม
ค่ะ ให้อะไรคะ
สักปลายปีผมน่าจะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้น
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ
อ่ะให้ไปอีกนะครับพลอยขวัญให้ไปอีกห้าเดือนช่วย
จาก
หนึ่งพัน บาทถ้าบอกคันนี้จะผ่อน
โอ้โห
เจ็ดพัน บาท
โอ้โหมีผ่อน เจ็ดพัน บาทด้วยนะตอนนี้เรทผ่อนที่ต่ำที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งเนี่ย
อ่า สรุปหมายถึงว่าแคมเปญนะ
กับรถยนต์ราคานี้ค่ะ
เจ้า D-Max คันนี้นะครับปี สองพันสิบหก หนึ่งจุดเก้า
ค่ะ
แซด ปกตินะผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ค่ะ
นะเราช่วยผ่อนสิบสองงวดนะครับ แปดพัน บาท
โอ้โหยังไม่พอ
อ่ายังไม่พอนะครับ
ให้อีก
ให้อีกห้างวดนะ
ค่ะ
ให้อีก หนึ่งพัน บาทก็คือเหลือผ่อน เจ็ดพัน บาท
โอเค
หลังจากห้างวดผ่านไปก็จะเป็น แปดพัน
ค่ะ
พอ แปดพัน ผ่านไปก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ค่ะโอเคนะคะ
นะอันนี้โหผมบอก
เข้าใจเนาะว่าในช่วง
ร้องว้าวเลยนะอันนี้บอกได้เลยร้องว้าว
ใช่อย่างน้อยก็เอาไปต่อยอดต่อทุนก่อนค้าขายก่อนแล้วก็มีเงินแล้วมาผ่อนเพิ่มขึ้น
ถูกต้อง เราเล็งเห็นนะครับว่าเออเรา
ใช่เราอยากช่วยนะสำหรับคนที่ออกรถไปอะเนาะ
เราช่วยลูกค้าไป ครับผม
แรกๆเลยออกไม่ยากนะคะพี่ตั้มเราก็เช็คเครดิตให้ฟรีด้วยโทรมาเลยนะคะติดต่อเข้ามาตอนนี้นะคะหรือว่าคอมเมนต์มาถ้าอยากสนใจจริงๆนะคะติดต่อมาที่เบอร์
ครับ ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่นะครับ
โทรหาพี่ตั้มโดยตรงนะคะหรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 ที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลคุณเนี่ยกว่า สิบ ท่านเลยนะคะทุกคนมีฝีมือในการจัดไฟแนนซ์หมดเลยรถบ้านพลอยขวัญตั้งอยู่ที่ถนนพรานกตัดพุทธมณฑลนะคะไป
ครับ
search Google ได้เลยนะคะหรือว่า search Google Map
ฝากกดติดตามนะครับในช่องตั้มวิสารออโต้คาร์หรือว่า
ค่ะ
TikTok วิสารออโต้คาร์นะครับอ่ะแล้วก็ของพลอยขวัญเหมือนเช่นเคยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปหรือว่าลูกค้าที่กำลังมองหารถที่คุณอยากได้อยู่
ค่ะ
เผื่อจะเป็นรถที่ท่านถูกใจอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ตั้มพลอยขวัญไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
นิ้งธนิดาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝัน